สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผม วันนี้นะครับผมลองพาพี่น้อง มาดู ต้นข้าว ที่ไม่ เหมือนต้นข้าวทั่วไปนะครับพี่น้อง เป็นต้นข้าวสีชมพูนะครับผม อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมที่ กำลัง ได้รับความนิยมนะครับผมในโลก ออนไลน์นะครับผม ในหมู่ พี่น้อง อ ที่มองเห็นนะครับคุณค่าของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเอาไปปลูก ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับพี่น้อง เอ่อ เพราะมีลักษณะไม่เหมือนต้นข้าวทั่วไปนะครับผม ต้นข้าวทั่วไปนี่ก็จะ เป็นต้นข้าวสีเขียว นะครับผมส่วนสายพันธุ์นี้ นะครับผมเป็นต้นข้าวสีชมพู นะครับพี่น้อง จากที่เราได้ผมได้ชิมแล้วนะครับพี่น้องนะ ชิมไปชิมแล้วนะครับผมเป็นข้าวเจ้าสีดำนะครับผม ข้าวเจ้าสีดำเมล็ดสีดำข้าวกล้องสีดำนะครับผม แล้วมีกลิ่นกลิ่นหอมนะครับพี่น้อง กลิ่นหอมขึ้นจมูกนะครับผม ชิมแล้วนะครับผมพี่น้อง อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม ซึ่งเป็นข้าวไทย กิโลกรัมกิโลกรัมนะเขาเขาขายเป็นกิโลกรัมนะพี่น้องนะ กิโลกรัมละห้าหมื่นนะครับผม ตันละห้าล้าน ประมาณนั้น นะครับผม อันไหนที่คนไม่ค่อยมีนะครับไม่มีในท้องตลาดไม่มีขายตามทั่วไป นะครับมักจะมีราคาที่สูง กว่า ข้าวอย่างอื่นนะครับผม ใครชอบก็ซื้อไปปลูกนะครับผมหาซื้อมาปลูกใคร คิดว่ามันไม่มีประโยชน์ก็ก็นั่งดูเฉยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพา เอามาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมใครอยากกินก็เอามาปลูก นะครับผมหรือเอาไม่ต้องเอามากินเอามาถ่ายรูปก็ยังได้นะครับพี่น้อง เป็นข้าวเจ้าดำต้น สีชมพู นะครับผมหลังจากปักดำได้หนึ่งเดือนหรือเดือน นิดๆนะครับผมเราก็ได้ ถอนหญ้านะพี่น้อง เอ่อถอนหญ้าออกจากแปลงนะครับเออก็ดู เป็นแถวเป็นแนวอยู่นะครับผม แนวโคตรๆงอๆนี่แหละพี่น้อง เรามีงบน้อยนะครับพี่น้องนะก็เลยซื้อมา ซื้อมาสิบกรัม นะครับพี่น้องสิบกรัมนะไม่ใช่ร้อยกรัมนะร้อยกรัมนี่เข้ากับหนึ่งขีดสิบกรัม อ่าก็ หนึ่งส่วนเก้า นะครับพี่น้องของร้อยกรัม นะครับผมก็ หลายร้อยบาทอยู่ นะครับพี่น้องพี่น้องท่านใดที่จะซื้อหามาก็เช็คข้อมูลให้ แน่ชัดนะครับผมบางที ในโลกโซเชียลเนี่ย หลอกกันเยอะนะครับพี่น้อง เออให้พี่น้องดูให้ดีๆนะครับเช็คเครดิตให้ดีๆว่ามันตรงตาม ลักษณะที่เขา โฆษณาไว้ไหมบางคนเอารูปคนอื่นก็มาก็มีนะครับผมแต่วรินทร์ฟาร์มเอาเอารูปในแปลงเราของเราเองนะครับพี่น้องไม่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 ไปเอาของคนอื่นนะครับผมเพราะมี เขาเรียกลิขสิทธิ์มาก็จะได้รับความเสียหายนะครับผม หลังจากได้ปักดำได้หนึ่งเดือนนะครับผมนี่ นะครับก็จะมี สีม่วงบ้างนะครับพี่น้องสี เอ่อสีม่วง บ้างแล้วก็สีดำ นะครับผม เอ่อตรงโคนนะครับพี่น้องนี่นะ ตรงโคนต้นนะครับผม ก็จะมีออกสี เอ่อม่วงๆนะครับขึ้นมาขึ้นมาถึง อ่า โผล่ยอดยอดใหม่แทงยอดใหม่นะแทง ต้น ต้นข้าวขึ้นมาอีกใบหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มเป็นสีชมพูนะครับผม ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆขึ้นมาเนี่ยนะครับผมอยู่โคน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 ใบใบแรกๆเนี่ยก็จะเป็นสี สีชมพูเข้มๆนะครับพี่น้องนะนี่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 ใบนี้ใบนี้นะครับพี่น้องอืม นี่แหละ นะครับพี่น้องเออ ใบหัก <laughs> ใบหักนะครับผม บางบางต้นนี้ก็กำลังแตกกอนะครับพี่น้องนะแตกกอสีสวยงาม นะครับเราปักดำ <laughs> พยายามปักดำต้นเดียวนะครับผมเพื่อจะแยกลักษณะของข้าวที่มันออกมาจาก เงากอของของข้าวแต่ละต้นนะครับผมนี่ เอออันอันนี้ได้เป็นกอหนึ่งแล้วนะครับผมกำลังกำลังจะแตกกอออกไป แตกกอ เป็น มีลูก สองสามต้นแล้วนะครับผม บางต้นก็ยังไม่ได้แตกนะครับผมเพราะว่าดินดินตรงนี้ เราเราปรับขึ้นไปทำคันนา นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ก็เลยหายน้อยไปนิดนึงนะครับผมนี่ นะครับสวยงามนะครับผมมีสามใบนะครับพี่น้องนะมีสามใบ เออ ก็จะมีสีชมพู อันนี้ก็สีชมพูอมม่วงนี่นะครับนี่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 นะครับพี่น้องนี่สีชมพูอมม่วง แต่จะมียอดอ่อนที่แทงขึ้นมานะครับผมเดี๋ยว ไปดูใกล้ๆกัน นะครับผม นี่ นี่ยอดอ่อนคือตรงนี้นะครับพี่น้องนี่นะขาวๆนี่นะมีโคนโคนเขียวๆอ่อนๆนี้นะครับคือยอดอ่อนที่แทงขึ้นมาก็จะเริ่มเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะครับผม เออ สีชมพูเกือบทุกต้นนะครับผมต้นไหนที่ ไม่ใช่สีชมพูนั่นแสดงว่ามันมันยังไม่นิ่งมันอาจมันกลายนะครับผมยังยังกลายเป็น พันธุ์เดิมๆของของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมผมสันนิษฐานนะข้าวสายพันธุ์นี้น่าจะเป็นข้าวข้าวเจ้าดำ นะครับผมต้นสีต้นสีดำ นะครับเป็นข้าวเจ้า นะครับเพราะลักษณะเมล็ด มันเหมือนกับข้าวที่เรามีเลยนะครับผมใครที่ ไม่รู้ว่าข้าวเจ้าดำเป็นยังไงเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปของวรินทร์ฟาร์มนะครับผมเราเราเราลงลักษณะของข้าวเจ้าดำ ต้นกำเนิดนะครับผมต้นกำเนิดของข้าว ต้นสีชมพูนะครับผมนี่ นี่ต้นนี้ก็สีชมพูเรามีขาวๆหน่อยนะครับผม เอามาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม เอ่อเราวรินทร์ฟาร์มเราปลูกข้าวนะครับผม พลาดไม่ได้ที่เราจะไม่หาข้าวพันธุ์นี้มาปลูกนะครับพี่น้อง เอ่อในมุมมองของวรินทร์ฟาร์มมองว่าข้าว ต่อยอด ได้เยอะนะครับผมพี่น้องเอ่อต่อยอดพัฒนาไปได้เยอะนะครับให้มองเห็นให้มองให้เห็นคุณค่าของ ของข้าว แต่ละสายพันธุ์นะครับพี่น้องถ้าถ้าเรามองว่ามันก็เป็นต้นข้าวเหมือนกัน มันก็เป็นได้เพียงแค่ต้นข้าวนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเรามอง มองให้ ถึงคุณประโยชน์ ถึงประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นมองต่างมุมมอง มอง มองต่างมุม มองแปลกๆเออมองไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับมันก็จะเกิดประโยชน์ได้นะอันที่คือถ้ามองเหมือนชาวบ้านเขาคือมองที่จะ ทำเยอะๆได้ขายปริมาณเยอะๆนะครับผมแต่เรามีไม่เยอะ เราก็ทำน้อยๆนะครับพี่น้อง ทำน้อยๆสะสมเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งขีดเป็นสองขีด เป็นห้าขีดเป็นหนึ่งกิโล นะครับจากหนึ่งกิโลแล้วก็เราก็ขยายเป็น พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ อนาคตนะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้เราก็จะเอาไว้ถ่ายรูปนะครับผม เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆนะครับพี่น้องทำงานมาเหนื่อยๆมาดูแปลงนาเนาะ มันก็เหมือนมีความสุขอ่ะมันมันเหมือนมีสีชมพูสีชมพูเต็มแปลงนา เออนะครับพี่น้อง มันก็ ช่วยผ่อนคลายนะครับพี่น้องผ่อนคลายแบบความเหนื่อยล้านะครับพี่น้อง ให้ให้เรา ได้นะครับพี่น้อง เออแต่ถ้าเราได้อยู่ อยู่กับต้นข้าวอยู่กับแม่โพสพนะครับเราก็จะเกิดความรัก นะครับผมความรักใน ในธรรมชาติความรักใน แม่โพสพความรักในคุณค่าของข้าวนะครับผม แพงไม่เป็นไรนะครับผมขอ เราไม่ได้ว่าแพงไม่แพงแต่เรา ซื้อมาเราก็ได้เอา ประโยชน์จาก ประโยชน์จากข้าวสายพันธุ์นี้มาให้พี่มาให้คนไม่เคยเห็น นะครับ บางคนเคยเห็นแต่ในข่าวเออเป็นภาพนิ่ง แต่เราเอาเป็นภาพเป็นวิดีโอมาให้พี่น้องได้ ได้ดูได้ชมไปด้วยกันนะครับพี่น้อง ผม ก็รู้สึกว่ามันมันมีคุณค่าเนาะเอามาให้แบ่งปันให้คนที่เขาไม่ได้เห็นให้เขาได้เห็นนะครับผมเห็นสิ่งที่ดี นะครับสิ่งสวยงามนะครับ นะครับแล้วก็หวังว่า คลิป พันธุ์ข้าวนะครับแต่ละสายพันธุ์ ก็ให้พี่น้องได้ ได้ดูนะครับผมเอามาดูดูผ่านมาดูผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้อง ดูหรือจะต่อยอดเป็นร้านกาแฟ อ่าหรือก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่งเออร้านกาแฟกลางทุ่ง อะไรก็แล้วแต่พี่น้องนะครับผมคิดให้มันลึกๆนะครับผมคิดให้มันนอกกรอบนะครับ แล้วแล้วท่านก็จะพบกับความทางรอด <laughs> ทางรอดนะครับพี่น้อง มีมีหน่อยเดียวนะพี่น้องไม่ได้เอามาอวดอ้างแต่อย่างใดนะครับเอามาแบ่งปันให้ได้ได้เห็นได้ดูได้ชม ไปด้วยกันนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ นะครับช่วงนี้ก็จะลงคลิป ห่างๆ <laughs> นะครับผมเพราะเป็นฤดูกาลนาปังนะครับวรินทร์ฟาร์มก็ทำเมล็ดพันธุ์เช่นเคยนะครับแต่ก็ทำไม่เยอะนะครับพอได้มีเมล็ดพันธุ์ที่ไว้จะสำหรับลงนานาปังนาปีนะครับทำนาปังเพื่อที่จะปลูกนานาปี นะครับผม นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเรามีคลิปพันธุ์ข้าวนะครับผมอันนี้ระยะหลังจากปักดำได้หนึ่งเดือนนะครับพี่น้องนะหลังจากปักดำได้หนึ่งเดือน เดี๋ยวจะผ่าที่แตกกอ ระยะแตกกออีกสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับผมก็คงจะแตกกอ ต้นที่สมบูรณ์เอามาให้พี่น้องได้ได้ดูเป็นระยะนะครับผมได้ได้ดูไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าดูดูไปดูมาเออเอารวงเอารวงมาให้ดูนะครับเราเราจะมีระยะที่ แตกกอระยะเป็นลำป้องนะครับผมผมก็ยังไม่เคยเห็นนะพี่น้องนะเอาเรียนรู้ไปด้วยกันยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยยังไม่เคย เห็นข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมเห็นแต่ใน ในในทีวี นะครับผมอันนี้พี่น้องจะเห็นแต่ผมเออนะครับผมผมเคยเห็นแต่ในทีวีอันนี้ผมเห็นของจริงแล้วครับผมได้เห็นของจริงแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ